สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่บูธซูซูกินะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ข้อที่ Burgman 400 นะครับเหนือกว่าคลาส300 ซีซีทั่วไปทุกๆค่ายนะครับ อันดับแรกนะครับ จุดเด่นของเขานะครับก็คือระบบ เครื่องยนต์นะครับ ค่ายอื่น300 ซีซีแต่ Burgman ค่ายอื่นมีแค่300หรือว่า350 ซีซีนะครับแต่ว่า Burgman มีถึง400 ซีซีนะครับย่อมแรงกว่าอย่างแน่นอนนะครับข้อที่1ข้อที่2นะครับก็คือ มิติตัวรถนะครับ แน่นอนว่า Burgman 400นะครับจะมีมิติตัวรถที่ใหญ่กว่า ทุกค่ายแน่นอนนะครับ300 ซีซีนะครับ นั่นจะทำให้การขับขี่ที่ความเร็วสูงน่าจะทรงตัวได้ดีกว่าค่ายคู่แข่งนะครับเพราะมีน้ำหนัก ที่มากกว่านะครับ ข้อที่3ระบบเบรกนะครับจะเห็นว่า Burgman 400 จะมีดิสเบรกหน้าแบบคู่ ขณะที่ค่ายคู่แข่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด300 ซีซี 200 ซีซีหรือว่า350 ซีซีจะมีแค่ ดิสเบรกหน้าเป็นแบบเดียวเท่านั้นนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือ ขนาดของยางนะครับ Burgman 400 จะมียางขนาดใหญ่กว่า คลาส300ทั่วไปนะครับ ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ ซึ่งจะทำให้การขับขี่มั่นคงที่ความเร็วสูงนะครับ นี่แหละครับเหตุผลหลายข้อที่ Burgman 400 เหนือกว่าคู่แข่งในคลาส300แล้วก็350 ซีซีนะครับ ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับก็คือ 1. รูปทรงที่มีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักมากกว่าคู่แข่ง ทำให้การทรงตัวดีกว่านะครับ 2. จานเบรกหน้าเป็นแบบคู่ขณะที่คู่แข่งรายอื่นเป็นแบบจานเดี่ยวนะครับ ข้อ 3 เครื่องยนต์นะครับ Burgman มีขนาดถึง400กว่าซีซีนะครับ แต่ค่ายอื่นมีแค่300หรือว่า350ซีซีเท่านั้นนะครับ ข้อที่4ก็คือยางนะครับ Burgman 400 จะมีขนาดยางหน้าหลังที่ใหญ่กว่า คลาส300ทั่วๆไปนะครับ นั่นแหละครับก็คือ4ข้อที่ Burgman 400 เหนือกว่าจักรยานยนต์ คลาส300ซีซีทั่วไป ของค่ายรถต่างๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ